รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับเปิดงานรวมใจไทยช่วยภัยน้ำท่วมและติดตามสถานการณ์หลังน้ำลดในพื้นที่ตำบลโคกก่ออำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามพร้อมเร่งแก้ไขปัญหาทั้งระยะสั้นและระยะยาวซึ่งทางรัฐบาลนะครับได้เฝ้าระวังและก็มีมาตรการแก้ไขปัญหาอุทกภัยอย่างต่อเนื่องครับ ที่หอประชุมโรงเรียนโคกก่อพิทยาคมตำบลโคกก่ออำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามดร.สุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและประธานมูลนิธิพลังอีสานเพื่อการพัฒนาเป็นประธานเปิดงานร่วมใจไทยช่วยภัยน้ำท่วมโดยมีนายกระหนกนะครับศรีวิชัยนันท์รองผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามดร.อวยชัยวทา ผู้ประสานงานมูลนิธิพลังอีสานเพื่อการพัฒนาดร.พรพิทักษ์แม้นสิริผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขตหนึ่งรองประธานคณะอนุกรรมการประชาสัมพันธ์และการสื่อสารลุ่มน้ำชีพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการกำนันผู้ใหญ่บ้านประชาชนชาวตำบลโคกก่อเข้าร่วมงาน
โอกาสนี้ ดร.สุทินคลังแสง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม และประธานมูลนิธิพลังอีสานเพื่อการพัฒนา ได้มอบรองเท้าบูทกันน้ำ ถุงยังชีพ ข้าวสาร และมอบพันธุ์กล้าไม้ให้แก่ประชาชนผู้ประสบภัยทั้ง สิบหก หมู่บ้าน ในพื้นที่ตำบลโคกก่อ อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม ด้านนายประสาทธุรนิตนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโคกก่อกล่าวว่า ตำบลโคกก่อมี สิบหก หมู่บ้าน มีประชากร แปดพันสองร้อยหกสิบหก คน ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทำนา ทำไร่ เลี้ยงสัตว์ และประมง มีอ่างเก็บน้ำห้วยข้าคาง หรืออ่างเก็บน้ำโคกก่อ ซึ่งเป็นต้นน้ำสายสำคัญที่ไหลลงไปรวมกับอ่างเก็บน้ำแก่งเลิงจาง แล้วไหลผ่านอำเภอเมืองมหาสารคามไปลงแม่น้ำชี ที่ตำบลท่าตูม
โดยในช่วงต้นเดือนที่ผ่านมานะครับตำบลโคกก่อเป็นอีกตำบลหนึ่งที่ได้รับผลกระทบจากพายุพายุ ขออภัยครับพายุฝนถล่มน้ำท่วมพื้นที่นาข้าวเสียหายจำนวนมากถนนขาดหลายสายทำให้การสัญจรไปมาไม่สะดวกซึ่งตอนนี้นะครับทางองค์การบริหารส่วนตำบลโคกก่อกำลังเร่งดำเนินการซ่อมแซมและที่สำคัญคือมวลน้ำจากลำห้วยแล้วก็ที่นาของประชาชนไหลลงมาอ่างเก็บน้ำห้วยคะคางไม่สะดวกเนื่องจากมีคูขนาดใหญ่กั้นขวางทางน้ำไว้จึงทำให้น้ำท่วมพื้นที่นาของประชาชนอยู่รอบอ่างครับ
สำหรับความเสียหายจากเหตุอุทกภัยระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบหก กรกฎาคมที่ผ่านมา พื้นที่ตำบลโคกก่อได้รับผลกระทบจำนวน สิบหก หมู่บ้าน เกษตรกรที่ประสบภัยจำนวน สี่ร้อยหกสิบแปด ราย พื้นที่เพาะปลูกเสียหายจำนวน สองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสิบหก ไร่ ดร.สุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้กล่าวว่าจากการลงพื้นที่ในครั้งนี้มาติดตามสถานการณ์หลังน้ำลดที่ตำบลโคกก่อและในหลายพื้นที่ ซึ่งช่วงหลังน้ำลดถือเป็นปัญหาสำคัญที่ต้องช่วยเหลือประชาชนด้านอาชีพ ปัจจัยการผลิต เมล็ดพันธุ์และต้นกล้า รวมทั้งมอบถุงยังชีพเพื่อช่วยเหลือประชาชนในเบื้องต้น หลังจากต้องเร่งวางมาตรการป้องกันน้ำท่วม และที่สำคัญคือการแก้ไขปัญหาระยะสั้นและระยะยาว การบริหารจัดการน้ำของจังหวัดมหาสารคาม รวมถึงรัฐบาลได้เฝ้าระวังและมีมาตรการแก้ปัญหาอุทกภัย
ครับคือก็การมาวันนี้ก็มาติดตามหลังจากน้ำลด คือน้ำท่วมที่มหาสารคามโดยเฉพาะที่ตำบลโคกก่อ แล้วก็มีอีกหลายพื้นที่ เราก็มาช่วยกันในวันนั้น แต่ว่า ก็มันไม่จบหรอกเพราะว่าหลังน้ำลดต้องมาดูอีกครั้งหนึ่งซึ่งวันนี้หลังน้ำลดเรื่องใหญ่ก็คือทำไงให้ประชาชนได้ทำมาหากินต่อได้เพราะนั้นก็เรื่องปัจจัยการเพาะปลูก ไม่ว่าจะเป็นเมล็ดพันธุ์ต้นกล้า หรือแม้กระทั่งเครื่องยังชีพที่ชาวบ้านยังลำบาก ก็มาดูเพราะแต่ว่าหลังจากนี้แล้วเนี่ยสิ่งที่ต้องทำก็คือป้องกันไม่ให้มันท่วมอีก เพราะว่ามันยังเป็นต้นฤดูอยู่ เดือนหน้าเดือนต่อไปยังมีปัญหาเพราะฉะนั้นก็มาวางมาตรการร่วมกันว่าใน สองสาม เดือนข้างหน้าทำไง และที่สำคัญที่สุดก็คือระยะยาว ต้อง ตระหนักแล้วมาคุยกันว่าแก้ปัญหาให้เสร็จสิ้นเลยทำยังไง ระบบน้ำ ของมหาสารคามจัดการไม่ว่าแรงท่วม ต้องจัดการเป็นระยะยาวเพราะฉะนั้นมาวันนี้ก็เนี่ยฮะหลังน้ำท่วมแล้วก็สั้นระยะกลางระยะยาว อ๋อในพื้นที่อื่นก็ตอนนี้ โดยรัฐบาลเองก็ เฝ้าระวังทุกพื้นที่ มีคณะกรรมการใหญ่ระดับประเทศ ที่เฝ้าระวังเรื่องแก้ปัญหาอุทกภัย นอกนั้นก็ว่ากันไปตามระดับ โดยเฉพาะทางทหารของผมเนี่ยก็มีกรมกิจการพลเรือน เป็นหลักอยู่ แล้วก็ทุก กองทัพภาคหนึ่งภาคสองมีหน่วยงานนี้ในทุกระดับ กิจการพลเรือนระดับภาค ระดับ หน่วย ระดับมณฑล วันนั้นทางทหารก็เตรียมพร้อมทุกระดับกระทรวงทบวงกรมอื่นก็เช่นกัน มีกรรมการร่วมเตรียมรับมือเรื่องนี้อยู่
ก็ถือว่าเป็นความห่วงใยจากรัฐบาลนะคะที่ก็มีมาตรการเฝ้าระวังนะคะเรื่องของอุทกภัยให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะคะอย่างพื้นที่ที่จังหวัดมหาสารคามนี้นะคะแม้ว่าหลังน้ำลดไปแล้วก็ไม่ได้ทิ้งพี่น้องประชาชนนะคะก็ยังคงมีการลงพื้นที่เพื่อที่จะเข้าไปช่วยเหลือหลังจากน้ำลดแล้วและต่อจากนี้ก็จะได้วางมาตรการในระยะยาวต่อไปค่ะ
ครับ